สวัสดีค่ะ ชื่อมนนะคะ ปัจจุบันมนอายุ 52 ปีนะคะ ปัญหาที่มนเจอทางด้านสุขภาพเรื้อรังมานานมากกว่า 20 ปีเนี่ยก็คือเรื่องของโรคริดสีดวง เราเนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะเป็นคนที่ขับถ่ายง่าย 2-3 ครั้งใน 1 วันนะคะ วันหนึ่งอะค่ะเราปวดท้องแล้วทำงานยุ่ง พอไม่สามารถเข้าห้องน้ำได้เนี่ยปัญหาตามมาเกิดเลยก็คือเรื่องหนึ่งเลยก็คือขับถ่ายไม่ออก พอไม่ออกเนี่ยวันรุ่งขึ้นเราต้องทำการเบ่งก้นเราเนี่ยค่ะมันเกิดการฉีกเรามีเลือดไหล 2 ถึง 3 วันเนี่ยเลือดยังไม่หยุดเลย เราก็ต้องใช้วิธีการใช้ผ้าอนามัยนะคะรองอยู่ตลอดเวลา เราอายด้วยเนาะไม่กล้าไปหาหมอทำให้ปัญหามันเริ่มเรื้อรัง จนกระทั่งตัดสินใจต้องไปพบคุณหมอ เพราะเรานั่งไม่ได้มีไข้ขึ้น แต่วันที่ไปหาหมออะค่ะ หมอไม่ได้พูดอะไรกับเราเลยอะใส่ถุงมือเสร็จก็ล้วงปุ๊บไปเลยอะเราร้องลั่นเลย เจ็บมากๆ คุณหมอวินิจฉัยว่าเราเป็นขั้น4ซึ่งสิ่งเดียวที่จะต้องทำได้นะคะ ก็คือการผ่าตัดมีค่าใช้จ่ายสูงมากๆเลย เราก็เลยตัดสินใจกลับมาดูแลสุขภาพทำทุกวิถีทางทั้งในเรื่องของการกินดูแลสุขภาพ ปฏิบัติตัวไม่มีการอั้นฉี่แต่ริดสีดวงไม่ดีขึ้นเลยค่ะ จนกระทั่งได้เจอ Ridji อะค่ะ ประทับใจเลย วันทานเช้าหนึ่งกลางวันหนึ่งแล้วก็เย็นอีกหนึ่งแคปซูล ผลนะคะ ประทับใจตั้งแต่วันแรก การขับถ่ายเนี่ยนุ่มมนเองเป็นคนหนึ่งที่ลองมาหลายอย่างมากๆ ทั้งกินทั้งทานะคะ อะไรที่ว่าดีเราลองมาแล้ว แต่หลังจากทาน Ridji เนี่ยมั่นใจได้ วันนี้เนี่ยครบ 1 เดือนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นติ่งเนื้อ การเจ็บในเรื่องของการถ่ายและกลีบที่บานออกมา 4-5 กลีบเนี่ยตอนนี้มันกลับไปเป็นปกติทำให้เราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่สามารถใช้ชีวิตปกติได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ ทานต่อเนื่องค่ะ